มาครับทุกคนวันนี้ก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศการหยอดข้าวโพดนะครับ เราอยู่กับพี่ชายนะไร่เกษตรสมชาย เป็นแปลงแรกของที่นี่นะครับสำหรับการหยอดข้าวโพด ต้นเดือนเมษา เราอยู่กับ John Deere นะศูนย์สี่ห้า ดีนะครับวันนี้ บ่อไทยนะครับของบ่อไทย เครื่องหยอดข้าวโพด ถือว่าค่อนข้างที่จะหยอดดีเหมือนกันนะครับปลูกดีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ของบ่อไทยนะครับ ปลูกในร่องปาล์มนี่นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเลย ปลูกในร่องปาล์มนะครับ เป็นแปลงแรกๆนะครับ อ๋อแต่ว่า ปลูกแบบช่วงเดือนเมษากันเลยทีเดียว จริงๆปกติก็อยู่ในช่วงปลายเดือนพฤษภานะครับ ก็เริ่มหยอดข้าวโพดกัน แต่พี่ชายเอาก่อนเลยนะครับ เป็นแปลงแรกเลยของที่นี่ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ก็ยังไม่ถึงฤดูกาลการปลูกข้าวโพดนะครับ จัดก่อนเลยนะครับสำหรับแปลงนี้ เดี๋ยวมาลุ้นราคานะครับ ว่าถ้าออกก่อนคนอื่นก็นี่ราคาจะดีแค่ไหนนะครับ สำหรับแปลงอื่นๆนี่ ยัง ไม่ได้เตรียมพื้นที่เลยนะครับสำหรับในการปลูก ทำไว้เลยนะครับ ปลูกเสร็จแล้วนี่ ฉีดยาคุมหญ้าทับเลย หลังจากนั้นก็รอฝน ถ้าฝนตกลงมาให้นี่ก็สบายไปเลยนะครับ เดี๋ยวแปลงนี้นะครับ เรามาลุ้นกันรอติดตามผลนะครับ ว่าปลูกข้าวโพดเดือนเมษานี่ จะออกมาเป็น แบบไหนนะครับ ถ้าผลมาดีนี่ถือว่า โอเคเลยนะครับแปลงนี้ บอกเลยว่าเป็นแปลงแรกของที่นี่นะครับ ปลูกข้าวโพดเดือนเมษานี่ ตอนนี้แปลงอื่นก็ยังไม่มีทีท่าที่จะเตรียมแปลงนะครับ หรือ จะปลูกนะครับ ก็ต้องรอฤดูกาล ของการปลูกข้าวโพดก่อนนะครับถึงจะเตรียมแปลงและก็ทำการปลูกนะครับ พาทุกคนมาดูบรรยากาศในการหยอดข้าวโพดและเราก็จะมาติดตามดูกัน ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับสำหรับแปลงนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศนะครับ สำหรับการหยอดข้าวโพด ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ